สมมุตินะสมมุติเราตั้งสมมุติฐานว่า เออ เราจะวิเคราะห์ภาพกว้างก่อน โดยใช้ time frame day นะครับ เพื่อจะดูว่าทิศทางของกราฟเนี่ยมันเป็นขาขึ้นหรือขาลง สมมุติเงื่อนไขแรกได้มาอย่างนี้นะครับ เงื่อนไขถัดไปเราก็ดูกันต่อไปว่าเฮ้ยนอกจากกราฟใน time frame day เนี่ยเป็นขาขึ้นแล้ว สมมุติเราได้นะเราจะเล่นขาขึ้น มันเป็นขาขึ้นแล้ว ใช้เครื่องมือแล้วใช้ indicator ดูแล้วทิศทางขาบวกหมดเลย ขึ้นไปแล้วย่อลงมา หรือจังหวะเบรกสวยๆ ทีนี้มาวางแผนต่อสิครับ มาวางแผนต่อดูซิข่าวเป็นยังไง อุตสาหกรรมเป็นยังไง เฮ้ยดีหมดเลย สมมุติดูมาแล้วที่ว่ามาเนี่ยมันดีหมดเลย จะเข้ายังไงให้มันสวย จะเข้ายังไงให้มันเฉียบนะครับ ผมก็เลยเน้นย้ำว่าพอได้หุ้นดีๆมาแล้วให้ดู time frame ย่อยครับ นี่เป็นเรื่องของ time frame นะครับ ให้ดู time frame ย่อย อย่างเช่น อาจจะกางกราฟออกมาดู time frame ย่อยซิ time frame ห้า นาทีนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่หุ้นที่ผมแนะนำไปเป็นหุ้นที่มีมูลค่า และก็ปริมาณการซื้อขายเยอะเนี่ย มันจะเคลื่อนไหวค่อนข้างจะช้า การดู time frame ห้า นาทีเนี่ยบางทีมันใช้ได้แค่แวบเดียวนะครับ ดูยาก ถ้าเอาแบบที่ให้อินดี้นำมาช่วยจับจังหวะการซื้อขายได้ ดู time frame หกสิบ นาทีผมก็แนะนำนะครับ ดูไปเลย time frame หกสิบ นาทีนะครับ พอได้จุดซื้อจุดเข้าจุดออกใน time frame day time frame week แล้ววิเคราะห์ พฤติกรรมแล้วดูงบการเงินแล้วดูอุตสาหกรรมแล้วดูอะไรทุกอย่างจนเพื่อนๆเนี่ยสบายใจแล้วนะครับ ก็เอามาดู time frame ย่อย ให้ซื้อในช่วงที่ time frame ย่อย นะครับ มันย่อ ใช้อะไรจับก็ได้ครับ ใช้อะไรใช้เครื่องมือแบบไหนจับใช้ volume จับใช้ indicator จับมันย่อแล้วค่อยเข้า ใช่ไหม คุณจะได้อะไรบ้าง คุณจะได้กราฟสวยพฤติกรรมดีวิเคราะห์ทุกอย่างมาดีแล้ว แล้วนอกจากนั้นอีกเนี่ยคุณยังรู้จักการใช้ time frame ย่อย เพื่อไปหาโอกาสซื้อที่มันย่อสวยๆนะครับ การใช้กลยุทธ์การย่อและซื้อเนี่ยมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อตลาดไม่แน่นอน อย่างเช่นในช่วงที่ผ่านมาตลาด ขึ้นก็ไม่ขึ้น ขึ้นก็ไม่สุด ลงก็ไม่สุด ยึกยึกยักยักไอ้แบบนี้ครับ วิธีการตั้งกองกำลังเงินของเราเพื่อจะเข้าไปรบในตลาดเนี่ยใช้กลยุทธ์แบบตั้งรับจะดีกว่า ให้มันย่อให้สุดใน time frame ย่อยแล้วซื้อนะฮะแล้วทำแบบนี้ไปเรื่อยๆกับหุ้นที่เราเฝ้าอยู่ เราจะมีโอกาสชนะสูงมากๆนะครับอันนี้ผมย้ำแต่ถ้าเกิดช่วงไหน เฮ้ยคุณโอ้บอกว่าให้ซื้อซื้อช่วงย่อ ไม่ได้ซื้อทักทีหุ้นวิ่งไม่ย่อให้ซื้อเลย อันนี้ผมจะบอกว่าบางทีตลาดมันเปลี่ยนไงอันนี้คุณต้องเข้าใจด้วยว่า พอตลาดมันเปลี่ยนไป หุ้นมันก็จะมีการปรับพฤติกรรม เพราะว่าผู้เล่น player ต่างๆ ในกลุ่มแต่ละกลุ่มทั้งต่างชาติกองทุนสถาบันรายย่อยเองเนี่ยนะฮะก็ต้องมีการปรับตัววางกลยุทธ์การซื้อใหม่ๆไงนะครับวันใดที่ ประเทศไปข้างหน้าได้นะครับมีข่าวดีในอนาคตนะครับ ได้ประธานาธิบดีใหม่ที่เขาไม่บ้าสงครามการค้า แล้วก็ดูแล้วว่าโลกกำลังจะเปลี่ยนไปในอุตสาหกรรมที่มันดีขึ้นมีเม็ดเงินจากธุรกิจใหม่เข้ามาทำนองนี้ถ้าคุณเห็นแบบนี้ปั๊บเนี่ยภาพในการตัดสินใจของคุณเวลาเข้า time frame ย่อยมันก็เปลี่ยนไป หรือแม้บางทีการดูภาพรวมใหญ่ตั้งแต่ใน time frame day จนกระทั่งข่าวอะไรต่างๆนานาเนี่ย มันก็เปลี่ยนไปเช่นเดียวกันนะครับ คือมันต้องปรับตัวให้ถูกกับแต่ละช่วงด้วย อันเนี้ยเป็นเรื่องที่ยากที่สุด ซึ่งผมจะยกหัวข้อนี้ไปขยายกันในชั่วโมงสุดท้ายของการเรียนการสอนด้วยนะครับ เพราะอันนี้เป็นเรื่องที่ยากมาก ไม่ว่าคุณจะเรียนมาจากสำนักไหน มีวิธีเข้าออกยังไง หรือคุณจะเก่งมีความเฉียบขาดแบบไหน แต่ถ้าเกิดว่าคุณมองภาพนี้ไม่ออกเนี่ย สุดท้ายคุณจะกลับมาสู่ที่ความเจ๊งครับ ความเจ๊ง เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยากที่สุดนะ ดูแล้วเหมือนจะเป็นเรื่องที่คุยปากเปล่าได้ แต่ถ้าเกิดฟังไม่เข้าใจเป็นเรื่องที่ยากที่สุดนะครับผม